มามาขอแหน่ขอแหน่ เอาหยังมาให้นี่ โอ้ เอา เอาใบไม้ บ่แม่นเงินไดนี่ มามาขนมาขนมา เอามาเมี้ยนพี่ เออ เออ โอ้ย มันภูมิใจแหล้ว เอามาให้ได้หมู่ญ้องมันก็ภูมิใจแหล้วนี่ เอ้า โอ้ เอาใบไม้ไปกินเฮ็ดหยังอันนี้ มาขอแหน่ เออขอแหน่ขอแหน่ เอามามามินมาขนมาขนมา เก็บเมี้ยนเก็บเมี้ยน เอ เออ ดีใจ อืม เออไปเอาไปเอาไปเก็บมาพุ่นพุ่นพุ่น ไปเก็บมาเด้อเออ เด้ โอ้เสือเฮ็ดต่องแหน่งต่องแหน่งอยู่ เสือ แกะออก เออขนมาขนมาขนมา ขนมาขนมา ย่างมาอีกเออใช้เวียกใช้งานเป็นแล้วเด้นี่ ไปไปขนมาอีกเออ อืม พอแต่ย่างเป็นก็รู้แล้วเด้นี่เนาะ ย่างเป็นก็ใช้เวียกใช้งานได้แล้วนี่ ก็ใช้ไปนึ่งข้าวบาดนี้ก็ได้ โอ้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  ย่างมาย่างมา เออ <laughs> มันภูมิใจ เออ เออตัวนี้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วอยู่นี่นี่ อืมบ่เอาบ่เอา พู้นไปเอายังเหลือสองอันอยู่พู้นไปไปไปเออ ไปสองคนบัดนี้ช่วยกันไป อืม โอ้ มามาขนมาสองคนพนักงาน โอ้กรรมกรบ่หรือพนักงานอิหยังนี่ฮะ กรรมกรขนส่งตินี่ <laughs> เออ เออดีใจดีใจ ขอบใจเด้อ มา นางอันนั้นก็เป็นคน เก็บลงมา นางมิ้นก็เป็นคนขนมาให้ ขนมาจับมาสองอัน จับมาสองอัน อ่า จับได้แต่อันเดียวเนาะ มันหนัก เออ เออ คือเดี๋ยวนะเสียงหัวไป เออ ไปมาอีกไปมาอีก เออ บ่เอาบ่เอาใบไม้นี่บ่เอา ไปมาไปมา เอออันเดนางไม้ก็เก็บใส่ถุงบาดนี้ นางมิ้นก็เป็นคนขนส่งมาพี่บาดนี้ เออ สิเบิดแล้วสิเบิดแล้วไปเอามาอีก เด้ยังถุงเดียวเด้ยังสองถุงนี่ ขนมาขนมา เออโอ้ โอ้ย่างเก่งแท้ หุ่นสิดีบัดนี้แหล้วย่างหลบไปหลบมา ไปมาอีกไปมาอีก เออถุงสุดท้ายแล้ว มามามา มาเอามาเมียนเอามาเมียน ยาตุ้ยเด้อนี่ ใครสนใจซักมาไล่เด้อนี่เด้อ ยาตุ้ยยาตุ้ย กินข้าว